เรารับเครื่องโน้ตบุ๊กมา แล้วทีเนี้ย ปัญหาที่ว่าเหมือนปัญหา โลกแตกเนาะก็คือ หัว Adapter นะครับมียี่ห้อ Acer ASUS Samsung เงี้ย Dell เงี้ย หัวแปลงก็ต้องซื้อนะครับ เพราะบางครั้ง <coughs> เราไม่รู้ว่า เราจะได้ รับรุ่นอะไรมานะครับในการมาเช็คมาตรวจมาซ่อมเนี่ยนะ บางครั้งก็ส่งเครื่องมาอย่างเดียว ไม่ได้ส่งตัว Adapter มาเนี่ย ก็ต้องหามานะครับ มันก็ราคาไม่แพงนะมันก็ 200-300 นะครับ ไปหาซื้อในร้านอินเทอร์เน็ตออนไลน์ Lazada Shopee อะไรอย่างเงี้ย ก็ไปหามาแล้วมันจะช่วยให้ชีวิตดีๆขึ้นเยอะเลย แต่ก่อนเลยเนี่ย มันจะเข้ามาเสียบตรงๆเนี่ยมันเสียบไม่ได้ไงไอ้เจ้าที่หัวแปลงที่เราซื้อกันมาเนี่ย มันจะต้อง เราต้องมีอะไรมีตัว power supply นะอย่างน้อย 5 แอมป์นะ ที่จ่ายไฟต่อเนื่องได้ 19 โวลต์นะฮะ แล้วก็จะต้องมีสายแล้วก็มี แจ็คนะครับ มาเสียบ ด้านหลังของมัน อาจจะทำสวิตช์ตัดต่อระหว่างสายคือสวิตช์กลางทางนะเพื่ออำนวยในการสะดวกในการซ่อมนะ ถ้าเรา ไม่มีเนี่ยถ้าเราใช้ Adapter ปัญหาที่พบก็คืออะไร ไม่รู้กระแสนะว่ามันกินไปเท่าไหร่หรือไม่กินอะไรเนี่ย เราจะวิเคราะห์ ไม่ออกเลยจากตัว power supply ที่มีกระแสเราดูเราจะไม่รู้เลยนะครับ ทีนี้ อันนี้เป็นโน้ตบุ๊ก Dell นะครับ รุ่น 7072 นะครับตอนนี้ มันจะมีหัว Adapter ของเขา ที่มันเป็นของทหารนะครับมีเป็น ID Adapter นะครับ หัวเฉพาะนะครับ ตัวประมาณ200กว่าบาทเฉพาะหัวเดียวนะครับ อันนี้นะครับเป็นของ Acer นะครับ อันนี้จะใช้หัวต่อนะ เราก็หยิบมานะครับมาดูว่าตัวไหน ที่มันเข้ากับรุ่นนี้ได้บ้างนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็น Acer เหมือนกันนะครับแบบบางรุ่นเนี่ย มันก็ใช้ไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ มันต้องเป็นหัวสีฟ้าก็มีนะที่ผมเคยเจอมา นี้ มาเสียบนะครับ ยี่ห้อเดียวกันก็ไม่เหมือนกันนะครับ รุ่นหัวเล็กก็มีหัวใหญ่ก็มี อันนี้เสียบนะมันจะพอดีกันเห็นไหมครับ แต่ทีนี้มันจะมีไอ้รูไอ้เจ้ารูตรงเนี้ย มันจะต้องไปเสียบกับเจ้าหัวแปลงนะครับ ก็ตัวละ5 บาทถ้าไปซื้อตามย่านบ้านหม้อมา อันนี้เป็น power supply เนี่ย อีกตัวหนึ่งนะ ผมก็ทำเอาไว้แล้ว นี่เป็นตัวแบบนี้นะ ทำสายไว้ แล้วก็มีหัวแปลงอีกชั้นหนึ่งนะฮะ ไว้สำหรับ แปลง เป็นตัวเมียทั้งคู่นะฝั่งตัวเมียทั้งคู่ ส่วน Adapter นะผมทำเป็นตัวผู้เอาไว้ ผมก็จะมีสวิตช์กลางทางไว้สำหรับ ปิดเปิดนะครับ ในยามฉุกเฉินนะ ไม่ต้องเอื้อมขึ้นไปปิด ไกลครับมันอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้ยังไม่ on ผมเปิดแล้ว มันก็ ตัวโน้ตบุ๊กก็จะเริ่มกินกระแสนะครับ standby ลองมาเปิดดูนะ โดยสำหรับวิเคราะห์อาการนี้ครับสำคัญนะครับไอ้พวกหัวแปลงหัวอะไรเหล่านี้เนี่ย ถ้าเราไม่มีเราใช้ Adapter ของเขามาเสียบโดยตรง เราจะไม่เห็นกระแสจะไม่เห็นอะไรเลยนะ เราไม่รู้มันชาร์จหรือไม่ชาร์จนะฮะไฟเข้าหรือเปล่า แต่ตัวนี้ไฟเข้านะครับ เปิดติดนะ อันนี้ผมซ่อมไปแล้วนะ ก็ กระแสมันก็วิ่งขึ้นไปเห็นไหมฮะ เวลาซ่อมเราไม่รู้กระแสเราก็เหมือนช่างเราก็ไม่รู้ว่าจะวิเคราะห์ยังไงนะ นี่ครับหัวมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นของเดลที่ผมบอก เอามาเสียบมันจะพอดีกันนะครับ กับเจ้าหัว แป้งตัวเนี้ย นะครับ ตัวละ5 บาท ซื้อเก็บไว้เลยครับ ผมซื้อเก็บมาเป็นถุงเลย นี่ของเดลผมจะเสียบ แต่หัวมันแพงครับตัวเนี้ย200 กว่าบาทครับตัวนี้ จริงๆแปลงได้นะครับทำแปลงได้แต่ผมว่าผมไม่มีเวลาทำไง แต่เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูเวลาแปลงใช้กับหัวเดลนะครับ เดี๋ยวผมก็เปิด ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย เดลตัวนี้ ก็ซ่อมมาแล้วนะครับตัวนี้ ตัวนี้ ไปออสเสียนี่ ก็แฟดไปเรียบร้อยแล้วก็เปิดติด นี่ผมก็มีไอ้เจ้าตัว Adapter ตัวเล็กๆตัวนี้ครับ เอาไว้สำหรับ ไปซ่อมนอกสถานที่ไงไปติดกระเป๋าไป จะมีบอกโวลต์บอกแอมป์ด้วย แล้วก็มีรูเสียบ สำหรับกับ Adapter เล็กนะครับผมได้ดัดแปลงนะครับ เอามาใช้ในงานที่ว่าอาจจะไปดักข้างนอกนะครับผมก็จะพกไอ้เจ้าตัวนี้ไปนะ แล้วก็พกหัวแปลงไป เพื่อไปวิเคราะห์เบื้องต้นก่อนนะครับว่า มันเสียลักษณะไหนนะว่ากินกระแสหรือไม่กินนะครับ ส่วนการซ่อม motherboard นะครับหรือเมนบอร์ดนะ ผมก็จะเอาไอ้เจ้าแจ็ค ของเขาเนี่ยเอาออกไป นะครับ แล้วก็จ้ำสาย ต่อตรง V in นะครับ มันจะสะดวกกว่านะครับตัวนี้เอาออกไปนะเก็บเอาไว้นะ แล้วผมก็จะนะครับ เปลี่ยนหัว อันนี้มันเป็นด้านที่ตัวเมียผมก็จะเอา ที่ต่อกับ motherboard ที่มันเป็นทำเป็นตัวผู้ไว้นะ ครับ นี่ครับ นี่ ฝั่งเป็นตัวผู้ มาต่อไว้นะครับ จับคู่เป็นตัวเมียไว้ นี่นะครับ ต่อไปได้เลย ตัดปัญหา เรื่อง หัวต่อเนี่ย แล้วก็ เก็บเอาไว้นะ แล้วก็ เสียบแบบนี้ไปเลย เดี๋ยวพวกนี้ก็เก็บครับ ถ้าเกิดเราซ่อมสองตัว เราก็ต้องซื้อไอ้เจ้าหัวเนี่ยมาเนี่ย 2-3 อันเหมือนกันใช่ไหมครับ อันนี้เราเก็บไว้เทส ผมก็เลยใช้วิธีเนี้ย ซื้อหัวมันมานะ <coughs> หัวต่อมาแล้วก็ตัดต่อเอา ซ่อมได้เยอะครับ ต่อไฟไปเลยแล้วก็มันจะแน่นกว่าด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นมิเตอร์ตัวเล็กนะ สำหรับถือ ครับสะดวกนะครับตัวนี้ ก็ใช้บ่อยอยู่อะ ไว้สำหรับพกติดกระเป๋าไป นะ ก็ติดไว้นะเนี่ยพวกนี้ กระเป๋าใบเดียวไม่ต้องพะรุงพะรังนะ <coughs> ไขควง พอไปเทสได้นะ ก็มีอยู่ประมาณเนี่ยครับ ที่ทำไว้